<laughs> หมดหมดแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
เราจะตัดผมนะครับ อ่า
ก้มหน่อย
ลองดูนะ
ก้ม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  ไอ้
จะจะสำเร็จหรือไม่อ่าลองดูนะ อ่า แต่นี้เขาเขาเขาน่ารักมากเลยเขายอมให้ตัดนะครับ อ่า ยอมให้ตัดเพราะอากาศมันร้อนอ่ะยอมให้ตัดดูนะ เออ <laughs> ดูหน้า ดูทำหน้า
อย่างนี้นะแป๊บใกล้เสร็จแล้วนะ โอเคไหม
อ่า เออ น่ารัก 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 เก่งมากเลย เก่งมากเลย วันนี้เก่งมากเลย เก่งจริงๆ เก่งจังเลย นี่นิ่งมากด้วย นิ่งๆด้วย
<laughs> แป๊บอีกนิดนึงใกล้เสร็จแล้ว